สัญญาณว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ Toxic Relationship หลายคนรักจนลืมดูแลตัวเอง ทนจนลืมไปว่ารักแท้ไม่ควรทำให้เราเหนื่อยขนาดนี้ ถ้าคุณกำลังสงสัยในความสัมพันธ์ ฟังตอนนี้ให้จบ นี่คือ สิบ สัญญาณจากจิตวิทยาความสัมพันธ์ ที่จะช่วยให้คุณมองเห็นตัวเองชัดเจนขึ้น และกล้าพูดว่า พอแล้วกับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ข้อหนึ่ง คุณรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลา โดยไม่มีเหตุผล คุณอาจไม่ได้ร้องไห้ทุกวัน แต่คุณไม่มีพลังใจเหมือนก่อน ความรักที่ดีควรเป็นแหล่งพลัง ไม่ใช่การดูดพลัง จิตวิทยาระบุว่า Emotional Drain เป็นตัวชี้วัดของ Toxic Branding อย่างชัดเจน สอง คุณถูกทำให้รู้สึกว่าคุณไม่ดีพอ ไม่ว่าคุณจะพยายามมากแค่ไหน เขาก็ยังตำหนิ วิจารณ์ เฉยชา เขาทำให้คุณสงสัยตัวเองเสมอ แบบนี้คือการถูกทำลายคุณค่าของตัวเอง แบบค่อยเป็นค่อยไป ข้อสาม คุณต้องระวังคำพูดตัวเองเสมอ กลัวเขาจะไม่พอใจ กลัวคำพูดของคุณจะกระทบอารมณ์เขา นี่ไม่ใช่ความรัก แต่มันคือการใช้ชีวิตแบบระแวง ข้อสี่ คุณไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ คุณต้องแกล้งทำตัวดีขึ้น เงียบขึ้น หรือเปลี่ยนตัวตน เพียงเพราะกลัวว่าจะไม่เป็นที่รักอีกต่อไป ข้อห้า เขาควบคุมคุณโดยไม่พูดตรงๆ เช่น หึงแบบไม่มีเหตุผล ไม่พอใจที่คุณมีชีวิตส่วนตัว คอยกดดันให้คุณตามทำตามเขา เขาใช้ความรู้สึกผิด หรือการเงียบใส่ เพื่อควบคุมคุณ นี่คือกลยุทธ์ของ Passive Control ที่พบใน Toxic Relationship ข้อ หก คุณไม่สามารถพูดความรู้สึกของตัวเองได้ โดยไม่ถูกย้อนกลับ พอคุณพูดความรู้สึก เขาหาว่าคุณคิดมาก หรือโอเวอร์ เขาทำให้คุณเงียบ และกลัวที่จะพูด ทางจิตวิทยาเรียกว่า gaslighting ข้อ เจ็ด เขาไม่ยินดีกับความสำเร็จของคุณ เมื่อคุณดีขึ้น เขารู้สึกอึดอัด เมื่อคุณโตขึ้น เขาพยายามลดคุณค่าคุณลง เพราะเขากลัวจะควบคุมคุณไม่ได้ ข้อ แปด คุณมักเป็นฝ่ายขอโทษ ทั้งที่คุณไม่ผิด เพื่อไม่ให้ทะเลาะ เพื่อให้เขาไม่หนี เพื่อรักษาไว้ แต่สิ่ง แต่ยิ่งคุณทำแบบนี้นานเท่าไหร่ คุณยิ่งสูญเสียตัวเองไปทีละนิด ข้อ เก้า เขามีพฤติกรรมเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ตอนรักก็ดีมาก จนคุณรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนได้ แต่พอแย่ เขากลับโหด เงียบ เย็นชา หรือหายไป รูปแบบนี้เรียกว่า การให้รางวัลสลับโทษ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ทำให้คุณติด โดยไม่รู้ตัว เหมือนติดการพนัน ข้อ สิบ คุณกลัวการอยู่คนเดียวมากกว่า กลัวอยู่กับเขา แม้จะรู้ว่าเขาทำร้ายจิตใจคุณ แต่คุณกลัวความว่างเปล่าหลังจากนั้น นี่คือการถูกความกลัวควบคุมไม่ใช่ความรัก ลึกๆแล้ว คุณไม่รู้สึกปลอดภัยเลยในความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าจะนอนกอดกัน ไปเที่ยวด้วยกัน หรือแสดงออกว่ารักกัน คุณก็ยังไม่รู้สึกว่าเขารัก ความรู้สึกปลอดภัยมันหายไปนานแล้ว ทำไมต้องรู้ให้ทัน เพราะ Toxic Relationship ไม่ใช่แค่ทำให้อกหัก แต่มันทำให้คุณเสียศักดิ์ศรี เสียพลังชีวิต และสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง สรุปท้ายบท ความรักที่ดีไม่ควรทำร้าย หากต้องร้องไห้บ่อยกว่ารอยยิ้ม หากต้องรู้สึกแย่กับตัวเองตลอดเวลา หากคุณต้องลดตัวเองลงเพื่อให้เขายอมอยู่ นั่นไม่ใช่ความรัก แต่คือกับดักทางอารมณ์ ฝากกดติดตาม Love Store Podcast เพื่อค้นหาเนื้อหาเข้มข้นสายจิตวิทยา ฟังทุกวัน แล้วคุณจะเห็นค่าตัวเองมากขึ้น สวัสดีค่ะ